ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมก็มีเครดิตฟรีมาฝากอีกแล้วนะครับ กับช่องของผมค้นหามาฝากนะครับ เครดิตฟรี 90 บาทนะครับ มีกิจกรรมให้ทำนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับกิจกรรมที่ให้ร่วมก็ไม่เยอะนะครับ แค่กดโพสต์และแชร์ลง 8 กลุ่ม กดไลค์เพจแคปหน้าจอ แล้วก็ส่งหลักฐานให้แอดมินตรวจสอบ แล้วก็ได้90 บาท เล่นได้ 500 ถอนได้ 90 บาททันทีนะครับเพื่อนๆ สามารถเล่นเกมอะไรก็ได้นะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงผมจะแนบลิงก์ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสมัครนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ เพื่อนๆ กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ